กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและกะต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อ่าบ่เตียงยังอยู่บ้านน้องไทรใหม่เนาะก็ภารกิจก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิพา ทางสร้างเนาะไอ้แก้วเพิ่นเมื่อบ้านฮุบเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเมื่อยามลูกยามเมียเพิ่นก่อนจัง อ่าสิไปเฮือนน้องทงต่อว่าซั่นนี่ก็เจอกับอีหล่ะสบายดีล่ะลูกสาวสบายดี
พายกระจับใหญ่
ใครกระเต็บใหญ่ป้าเจ้า <laughs> อ่าโอเคก็มาเจอกับพอดีเอ้ยกิฟเนาะมาจะใช้เอ้ยน่ะ
มาซื้อแนวกิน
กิ๊กโดยชื่อนักกินสบายดีเอ้ย ได้หยังมากิน
ไข่แล้วก็มี
ซื้อมีบ่ห่อเท่าไรเดี๋ยวนี้
สามห่อสิบ
สามห่อสิบพันบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
โดยตัวนี้สี่ห่อสิบ
อ๋อ
ไข่ก็หน่วยสองพัน
โดยโดยโดย อ่าพอดีเฮาอันน่ะมีซื้อนมมาให้ อ่าว่าสิเอาไปให้เจ้าบรรทัดพอดีเห็นเพิ่นผ่านมานี่เลยพี่น้องมันค่ำเลย โดยเจ้าเอาเมื่อได้อยู่บ่
ได้ได้
โดยโดยเฮาซื้อมาแก๊สหนึ่งเลยพี่น้อง อ่าแพ็คหนึ่งเนาะ อ่าเป็นได้เอ้ยอากงอาการไข้เนี่ยอยู่บ่
ก็เลือดก็ยังออกอยู่ใน
ยังออกอยู่
โดย
โอ้
แบบมันออกยามกลางคืนตื่นยามมื้อเช้าเต็มเลยในแขน
โอ้โดยโดยโดย อ่า อันยาเขาซื้อมาให้ก็กินเบิดแล้วบ่อมเบิดแล้วน้ำเกลือน้ำนั่น
ก็ยังอยู่
อ๋อยังอยู่
ยังบ่หลาย
โดยโดยก็พังเบิ่งอีกก่อนเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย เอ้อเอาจังใดก็อ่าสู้ๆเด้อเด้อเฮาก็สิพาไปคนเครื่องคนของน้ำสร้างเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าเอ้าโดยเอาเมื่อกินเด้อพอได้อ่า
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดยพอได้กินพี่น้องเอ้ย อ่า บ่เตียงกับข้าวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปส่งซ้ำ เดี๋ยวให้ลูกสาวมารับเอาก็ได้
นางส้ม ส้มมาเอาเลยนะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าให้ลูกสาวมาเอาก็ได้ลูกสาวเพิ่นก็ใหญ่เลย <laughs> แกะแบ่งกันก็ได้เป็นใส่กล่องถือเมื่อแล้วก็เอาอันใส่ถุงเมื่อนำก็ได้เนาะ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย อ่าไปคนเอาเครื่องก้อนบานนี่ อึ๊บ โอ้ กลึกกุกกัวพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดเนาะแล้วว่าสิอัดสามกันเมื่อเมื่อกี้นี่เอารถจักรอัดสามเมื่อบ่ไหวดอกบ่เตียงก็ได้สิมาส่งแล้ว อ่ารถจักรเก่าๆนะพี่น้องเอ้ยมันเสียกลางทางก็บ่แห้งแล้ว บ่ฮอดลูกฮอดเมียซะแล้วเนาะโอ้ อึบ มาเลยมาเลย
เจ้าบริษัทหยัดเข้าหยัดเข้า
ฮะ
แต่เรามันคือหลาย เขาหยัดเขาหยัดเอาหรอ
ว่า โอ้
เลยม่วน วันแต่ไรพอผม
<laughs> เบิดเท่านี้บ่ ก็บ่ได้หลายเนาะ
เครื่องอุปกรณ์แล้ว ของก่อสร้างแล้วผม
อ๋อ
พวกไหน
โดยเอายัดเข้าทั้งทั้งหน้ารถ น้อง อ่าถูกต้อง ผู้ยัดเข้าไปทั้งหน้าผู้ เดี๋ยวเอาเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างเข้าไปย้ำเต็ม
มันยัดเข้ายัดเข้า
รถจักรเจ้าได้ซะ
ขับเมื่อ
อ่าเจ้าบ่สิขับมือ เดี๋ยวเดี๋ยวไผให้ไผขับมือ
นั่นแหละ เดี๋ยวบอลเมืองเจ้าพี่เรา
อ๋อ อ๋อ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  อุปกรณ์มันหลาย เอามายกขึ้นนี่รถน้องเอารถจักรมาพี่ มายกขึ้นรถอ่าขี่รถกลางค่ำกลางคืนพี่น้องอันตรายเนาะ อ่า
เป็นเนาะ
ได้ ได้ได้รถหมุยตาซ้ำอันดี โอ้อันตรายใช่อย่าไปเฮ็ด
ว่าจะไปใส่ตาใส่ตาเลย
อ่า เพราะมันใช้ได้เครื่องบ่ได้หลายปานใด
มันต้องมีหมอไผ่เนาะ
แม่น เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวเราไปเอาพุ่นก็ได้ไปเออโอเค ไปพี่น้องเลย
ได้ได้ได้บ่รู้จัก
ฮะ
ได้บ่รู้จัก
ได้ได้ได้ อ่า มาพี่น้องเลย <laughs> รถขี่รถ <laughs> ใช้เปิดแต่คนเลยอัน ขึ้นท้องขึ้นนึงก็ได้ เลย ยกยกสองขานะ แมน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  โอเคเดี๋ยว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 
ท่านอยู่
โอเค อ่ายกยกพี่เลยแบบนี้โอเค อึ๊บโอ้ย อึ๊บ เดี๋ยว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  อ่าไปขึ้นเลยแบบนี้ขึ้นขึ้นขึ้นเสียนไปพูเอาก้นมันไปพู
ไปขึ้นแล้ว
ไปขึ้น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 ไปขึ้นก็ได้
อ๋อ
นี่ยกก้นมาพี่ ยกมาพี่แมนแมนตูดมา ตูดมา โอเคตูดมาอีก โอเค
เออ
ตั้งไว้ดูเอาขาข้ามลงดู
ลงเลย
ได้บ่เบิ้งเบิ้งไอ้ปิดเบิ้งดู
เอาอยากขยับอีก
ฮะยับอีกหน่อยนึง ยับอีก เออ
เรียบร้อย
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่า
เอาเครื่องเต็งเลย
เครื่องทับเลยบ้าน
ฮุบไปฮุบมาแล้ว
หุบหอบ โอ้
ปาน ปานไหน เอฟ ซี มันจะซื้อโม่ให้อีกแห้งพวก
บ่
ซื้อโม่โม่ก้อนปูนให้ก่อน
โอ้พี่น้องเลยเครื่องก็ลุกกุ๊กกัว อ่าโธ่ เต็มยัดชะลดละพี่พี่ทั้งนี้กะ
ไปเอามา ปลาปลาที่ตรงนี้
อุปกรณ์เนาะ
หมูปลาเลยเนาะ
อ่าเฮ็ดจะได้สร้าง ฮุบหอบพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะคนขึ้นละคนขึ้นเออยัดใช่หันแหละมองได้มันมีหูยัดลงได้ยัดลงรถ
ว่าผู้ผู้สุดท้ายยังเหลือน้องใช่ไหมได้ป่ะเนี่ยเอาเอาขี่ยังไงน้องใช่ไหม
เออ <laughs>
น้องใช่ไหมบอกขึ้นฮอดลุงบ่
นั่นน่ะ
บ่ขึ้นหรอก
<laughs> ฮะ เอาเบิดแล้วบ่
บ่บ่ขึ้นฮอดพ่อลุง
บอกบอกกินฮอดลุงบ่ซะบอกกินฮอดอ้ายบ่ซะ เออกินฮอดนี่ก็เดี๋ยวกลับมาใหม่ล่ะบอกให้ลุงกลับมาใหม่เด้อว่าสิ
เออนั่นเนาะ
<laughs> อ๋อบ่
นอนหน้าว่า
อ๋อ
ให้ว่าเลิกเลย
<laughs> เออเดี๋ยวให้ลุงสร้างไปเฮ็ดเฮือนน้องธงก่อนเฮือนไอ้ธงก่อนเดี๋ยวกลับมาเฮ็ดอีกเนาะเออ โอ้มันบ่เบิดง่ายเนาะ ปราสาทก็บ่มีแนวปูนอนแล้ว
อ่าเรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวยิกยิกลงร่องนี่ไอ้เอานี่ลงร่องนี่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 เอามาใส่สิใส่ไปสั้นเนี่ยมันมันปิว อ่าโอเค โอเคนั่นแหละ ป้าโท เน้นแอดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปกลับบ้านพี่น้องเอ้ยครบบ่เลยบัดนี้กลับป้าได้จอยเด้อบัดนี้เด้อโดยโดยโดย กลับป้าได้ล่ะเด้อ มาลาอ้ายก่อนไว้ มาไว้ไว้มาลาอ้ายอ้ายก็ได้อ้ายมาเฮ็ดเฮือนให้นะ มาไว้มาไว้ดูไหม
ไม่สิอายยังช่วงผมผมยังช่วงนี้
<laughs> อายอายช่วงผมตั้งแต่ตัดผมมานี่ผู้ใดก็แซวเพิ่นหัวโล้นไว้เพิ่นอายพี่น้องเอ้ยเนาะอีหล่าค่อยเอออยากเมื่อน้ำ
อยากเมื่อน้ำ
เอ้าเว้าไปแล้วบาดนี้ ฮะ
พ่ออยู่กับไผจ้ะ
ไปถึงไก่เข้าไป
อะไรอะไรแม่ไปไปเลยละมาอีกมื่น
อืม
เรียกเอา
บาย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 
ไปฟังคนหูได้ไหมลูก
เออ
แล้วสิมาเฮ็ดเรือนให้ลูก
เพิ่นก็สิมาเฮ็ดเฮือนให้ชาวเว้าบ่ฟัง
เราคือคนหูเลยฮะ ไปมาไว้
<laughs>
สบายดี
สบายดี
นี่พ่อลุงสบายดีพ่อลุงไหม บ๊ายบาย
โอ้ย
สวัสดีนบมือนบมือโชคดีเด้อว่าสิบอกลุงเลย
มาหาเอาเด้อเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เจ้าเจ้าคือกันเด้ออยู่อยู่ที่จะเจ็บอย่าไข่เด้อนางเด้อ
แน่สาธุอะไรผู้ใหญ่เพิ่นบอกนะเอ
ไป
อ
เรียนเด้อมื้อเด้อ
เออ
ไปฝ่ายโรงเรียน
นี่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 นั่งอยู่นี่
เอ้ายังบ่เบิดอยู่เนาะ จักอีหยังอีหยาอันนี้
อ่าแล้วเพื่อนให้บ่ได้เนาะ
อ่าอ่ะไปละขึ้นขึ้นไปฮะขึ้นหน้าก็ได้คนหนึ่งว่างขึ้นหน้าก็ได้ เออ โอเค ไปบ้านนี้พี่น้องเอ้ย เดินทางบ๊ายบายละบ๊ายบาย
ไปลงมาไป
บ๊ายบายไป บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อเออ <laughs> ข่อยกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ อย่ากินฮอดข่อยเด้อ อย่าเหงาเด้อ เอ๊ะจับมือ <laughs> โอ้ยข่อยก็มาหาเจ้าคือเก่าหั่นแหละข่อยสิไปสิได เอ้ยบ๊ายบายกันเด้อบ๊ายบายเออ
สบายดูสบายดีลูก สบายขอบใจเด้อ
โดยไปไปพี่น้องเอ้ยเดินทางกันเด้อนี่เด้อพาไปส่งไอ้ช่างเพิ่นไกลพี่น้องเอ้ยเนาะระยะทางก็ไกลพอสมควรอยู่เกือบชั่วโมงพุ่นแหละขับรถกัน ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางไปน้ำกันบัดนี้ มืดพี่น้องเอ้ยอยู่แถวนี้ บ่มีรถไฟเนาะ อ่าพุ่นแหละ ทางกะป้าปานนั้นไอ้แก้วสิขับรถจักรเมื่อสามพ่อลูกพี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อจะมาฮอดก็ขมิ้มขมิ้มเติบอยู่ดอกเนาะ ไกลอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เตียงสิตั้งเมื่อเบิ่งเนาะจากจากนี่เมื่อฮอด อ่าบ้านเรานี่จักกิโล หรือว่าจักลัก พี่น้องเอ้ย มันไกลหรือมันใกล้ส่ำใดเนาะจากบ้านน้องไสใหม่เมื่อ อันน่ะ หาบ้านหรือว่าเฮือนไอ้แก้วเนาะพี่น้องเนาะไปเดินทางนำกันเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้าน ของไอ้แก้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่าบ้านโพนสว่างพี่น้องเอ้ย ป้าโตมาฮอดพี่ก็ฝนตก ลึกเด้นี่พี่น้องเอ้ย อ้าโตตกแฮงขนาดเลย ตึบตับตึบตับตับ โอเค ฮอดแล้วโอ้ลูกเต้ารอเซลอยู่ <laughs> อึบ อ่าพูดตบมือเป๊ะๆอยู่ อ่าโธ่ ดีบ่พอดีใจบ่พอมาหานะ อ่า อ่ามามาคนเครื่องลงบ้านนี้ คนเครื่องคนเครื่อง อืม
เอาน้อยมาคนเครื่องเกี่ยวกัน
อ่าโธ่
สบายดีกันเหรอเว้ย
อืม
สบายดีกันไหม
หลานบ่ อ่า
สัญญา
บ่ ลูกสัญญาบ่ อ่ามาสบายดีก็เลย
สบายดีไหม
สบายดี
โอ้โห ไกลแท้ โอ้ย มาพี่มาใกล้ๆนี่กว่าสบายดีก็ได้
เอ้ยไปสามน้องเทพ
<laughs>
ได้อยู่ที่ทำสบายดีครับ
ขึ้นไปขึ้น
ปรุงพุ่มพวก
ลงไว้หันเลย
อืมเอา เก็บมาเก็บมาโอ้
คน
โอ้ยังบ่หลับบ่นอนอยู่เด็กน้อยมาลิ้นบ่นี่ก็ถึกอยู่
แต่ลูกเขามาเล่น
โพดโพ
เต็มหมดเลยนี่มาเบิ่งหนัง
มาเบิ่งหนัง เพื่อนแถวนี้บ่มีคนมีโทรทัศน์บ่เก็บอันนั้นลงก่อนก็ได้น้องเอ้ยเก็บมาเก็บลง
มาหมอ
เออมามามา
เอามา ได้ค่ะหันนะหันนะค่ะ เออในหลบแน่
อืม อืม
เอามาเนี่ย ยังเป็นอย่าง รายกันเลย เฮ้ย
ใช่น่ะเบิดแล้วบ่คนอยู่บ้านน่ะมาดูมาเอารถลงดู
เอาลงรถ
อ่าเอารถลงรถดู
เอารถลงรถ
<laughs>
ยังบ่โอ้
เออยังบ่ได้เบิดง่ายๆเด้ เครื่องรายดีอุปกรณ์สร้างนี่ก็เนาะ ติดต่อ แต่เราอพยพครัวหนึงพี่น้องเอ้ยโพดโพ อืม โดยห่วยหลายคนด้วยสานี่เนาะ อ่าเอาเอาเอาใครจะดอกมีจะใช้สกัน ยกคนละหูหิวลงรถ มามามาลาเอ้ยมาเอาลงกันก่อนพี่พี่ เออเอาอันนี้ลงกันก่อนมันหนัก มามามาฟังนี้น้ำเน่นี่นี่ไอ้แก้วมาจับพี่ เออยก อย่าจับตีนมันเด้อ พี่อีกคนหนึ่งไปจับข้างหน้าพี่ไปจับข้างหน้าน้ำ เออจับจับเข่ามันแล้วก็จับจับซกมันนะโอเคจับซกมันจับซก ยกเลย โอเค นั่นแหละ เรียบร้อย รถขี่รถก็เป็น <laughs> เออ อ๋อ เรียบร้อย ใช้เด็กน้อยนะกินบ่ขนมนี่ล่ะ ฮะ เอ้า ใช้ใช้หลานนะ เอาขนมให้เพิ่นนะ นบมือแหละเฮ้ยเออ ว้าย อ้าวแบ่งกันเด้อปันกันกินเด้อ เออแบบนี้เลยหูคว่ำนี่เลยว้าว ปันกันเด้อปันกันเด้อหมู่หันเด้อ แกะปันกัน
แกปันกันรถ
อ้า
มันมันยังนี่มันยังนี่ ไผไผเอามาให้
ไปมาให้บอกแม่
ไผไผ บอกเลย
โอ้โตเออกระทึกอยู่อยู่เฮือนนี่กันเนาะ
บ่เตียงบ่เอาให้
อืม
มาหน่อย
โดย
เออนั่นแม่
ยายทุกคนนะลูกเด้อ
อื
ไปเฮือนเฮือนเจ้าแล้วแหละ
ม
บอกเฮือนเฮือนเจ้าแล้วแหละของน้ำเจ้า
ใช้เฮือนเจ้าอยู่ใช้เฮือนเจ้าน่ะ
บอกมาลูก นี่นะ
อืม
อ๋อ
แม่เจ้าชื่อหยัง
บอกมาลูก
ฮะ
สียา
ชื่อยาป้า
อ๋อ
ยาเฮงแท้ <laughs> โอ้มาล้างมาเบิ่งโทรทัศน์นี่บ่ อาพี่น้องเฮือนสร้างมีโทรทัศน์สบายดีสบายดีผู้
โดย่
อ่า
ยายทุกคน
<laughs>
อืมโดยโดยผู้พี่น้องเอ้ย เนาะ
ทุกคนเด้อ
กินข้าวแลงนะบ่อันมื้อนี้
ยัง
เอ้ยอ๋อได้ยังกินแลงมื้อนี้
ได้ยังกินไข่
ยังกินไข่
โดย
ยังโอ
ไข่
้
นางไปซื้อ
ไข่ไข่แต่บ่เรียกมาให้อยู่
โดยไข่ตะบอรี่มาให้ผู้ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งซั่น เออ เอาปิ้งไก่นี่อะ เอาไปกินแลงไอ้ช่าง อ่าซื้อมา สองตัว พี่น้องเอ้ยไก่ไก่ย่างเนาะ อ่าอ่ะไอ้อะพอได้ไปกินแรงเด้อ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
โดย อ่า ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
กลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
บืนพุ่นละจังว่ากันเดี๋ยวได้ใดก็สิโทรหาดอก
เดี๋ยวมือแล้ว เลย
อ่าพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮามารับบ่ได้ก็สิให้น้องมาก็ได้ให้บอลี่มารับก็ได้เนาะแต่ว่าตอนสวยๆพุ่นแหละเนาะ
ประมาณวันละ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแหละ
เพราะว่าเพื่อไอ้เคลียร์เวียกเคลียร์งานผมเนาะ
โดย
โดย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 
อาสิบเอ็ดโมงหมดแล้ว
โดย
ไปเที่ยว
อ่า
ไปทางลัดทางแหลนน้ำคน
โอ้ว่าสิ
อื
จะได้
ม
ไปประกอบเอกสารเลยอะไร
โอเคโอเค
การ
ว่านี่มันนี่ก็เพิ่นก็โทรโทรเข้ามาประกอบอยู่ว่ามื้ออื่นบ่ได้บ่ว่ามื้ออื่นก็มื้ออื่นบ่
อ่า อ่าเฮ็ดเวียกกับพี่พร้อมเนาะ
โดย
อ่ามา ไปสากลับป้าเด้อบัดนี้เด้อล่าเด้อกลับป้ากันเด้อ
สบายดี
โดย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 
ส่งน้องนะ
โดยโดย
ง่ายเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยสาธุไปไปหาพักผ่อนมานี่เนาะค่ำมืดแล้วกินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในพักผ่อน ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไอ้บ่เตียงก็มาส่ง อ่าสร้างแก้วหรือว่าไอ้แก้วฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอ่ามื้ออื่นก็ต่อเฮือนน้องทงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าพังเบิ่งถ้าบ่รีออกมาก่อนก็สิให้เพิ่นแล่นมารับหรือว่าถ้า อ่าบ่มีไผมารับก็บ่เตียงสิมารับเพิ่นคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดก็อ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวกลับบ้านกลับช่องก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าค่ำมืดตื่นตาแล้วเพื่อสิฮอดบ้านก็ดึกอยู่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียง ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่คำอวยชัยให้พรขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปสาธุเด้อเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยอ่า ในระหว่างการเดินทางเนาะอ่าจากบ้านน้องสายไหมมาหา อ่าเฮือนสร้างแก้วก็ สามสิบแปดกิโลจุดแปดพี่น้องเอ้ยเกือบสามสิบเก้าเนาะ อ่าเกือบอ่าเกือบสี่สิบกิโลนั่นแหละยังอีกโลกว่าๆพี่น้องเอ้ยก็ฮอดสี่สิบกิโล เพื่อบ่เตียงกลับไปฮอดบ้านนี่ก็สี่สิบห้าสิบกิโลพุ่นแหละไปฮอดบ้านบ่เตียงเนาะ ไปกลับนั่นก็เกือบร้อยกิโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้กับบ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนครับมืดตื่นตาแล้วเนาะมาผู้เดียวซ้ำพี่น้องเอ้ยอ่าเพื่อสิฮอดบ้านเนาะเอาไปแล้วบ๊ายบายวัดจุคูทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ